จากคำถามความรักจำนวนมากมาย ที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดกลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจ เต็มรูปแบบครั้งแรกของพวกเรา สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
และนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์
มาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้ว
นะคะในพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ค่ะวันนี้ใช้ชื่อตอนว่าเขาหรือเราที่เปลี่ยนไป
อืม
นะคะในโลกนี้ไม่มีอะไรไม่เปลี่ยน
ค่ะ
อาจจะเปลี่ยนไปในทางที่รักมากขึ้นหรือบางทีรักน้อยลงคือถ้าบังเอิญเปลี่ยนไปแล้วรักมากขึ้นทั้งคู่อูดีค่ะแต่ถ้าคนหนึ่งรักมากขึ้นแต่อีกคนรักน้อยลงอันนี้ปัญหาละ
ค่ะเขาบอกว่าไม่มีอะไรไม่เปลี่ยนจริงนะพี่อ้อยแบบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ภูเขาใหญ่ๆหรือสิ่งของใดๆที่อยู่รอบๆตัวเราความจริงมันเปลี่ยนนะเพียงแต่ว่าเรามองเห็นหรือมองไม่เห็นเท่านั้นเอง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
มันเอาอะไรกับจิตใจคนนะคะเปลี่ยนไวด้วยแหละ
ใช่ค่ะ นะมาเรียนรู้ความเปลี่ยนไปของคนค่ะ
อืมค่ะ
น้องประภาวดีส่งคำถามมาบอกว่าหนูคบกับแฟนคนหนึ่งอยู่คบได้6เดือนค่ะช่วงคบแรกๆเขาดีทุกอย่างพอตอนเริ่ม3เดือนไปทำงานต่างจังหวัด
ค่ะ
คือเขาไปแล้วอะเราก็เริ่มทะเลาะกันจนเลิกกันไปรอบหนึ่ง หนูอยากรู้ว่าจากความรู้สึกที่หนูรักเขามากๆแคร์เขามากๆวันนั้นที่เลิกกันไปมันทำให้ความรู้สึกหนูเปลี่ยนไปค่ะหนูควรทำยังไงให้ความรู้สึกกลับมาเหมือนเดิม
หืม
คือรักเขานะคะแต่เหมือนกับว่าความรู้สึกหนูรักเขาน้อยลงเรื่อยๆพี่อ้อยพี่ฉอดว่าเป็นเพราะอะไรคะ
มันเป็นเพราะมันเป็นธรรมชาติค่ะเอาจริงๆอย่างที่เมื่อกี้บอกกันตั้งแต่ต้นเนาะว่า
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปได้อยู่เสมอและความรู้สึกคนก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ
งั้นเวลาที่เราแบบว่า เลิกกันไปหรือต่อให้อยู่กันแบบดี
ค่ะ
เวลาผ่านไปนานๆมันก็มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่แล้วอันเนี้ยหนูอะตอนที่เลิกกันไปเนี่ยหนูก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมความรู้สึกมันเปลี่ยนไป
ค่ะ
ซึ่งพี่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะบางทีบางคนนะคะน้องพอแบบเลิกไปนะรู้สึกว่าอ้าวฉันก็อยู่คนเดียวได้นี่หว่า เผลอๆบางทีอยู่คนเดียวแล้วมีความสุขกว่า
ค่ะ
อยู่กับเขาก็มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบกลับมาอยู่อีกทีหนึ่งคืออย่าไปคิดว่ามันต้องเหมือนเดิมเพราะความเหมือนเดิมมันไม่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ไอ้สิ่งที่มันพัฒนาไปไม่เหมือนเดิมนี่ค่ะมันพัฒนาไปทางด้านไหน ถ้าเกิดพัฒนาไปในทางที่เรารู้สึกว่าเออวันนี้ฉันไม่มีเธอก็ได้อะฉันอยู่คนเดียวก็สบายดีอยู่แล้วแปลว่าเรารู้สึกกับอีกฝ่ายหนึ่งน้อยลงแล้ว
ใช่ค่ะถามว่าเป็นเพราะอะไรบางทีก็ไม่มีเหตุผลนะจริงๆค่ะบางทีแค่ระยะเวลาผ่านเฮ้ยทำไมความเบื่อทำงานหนักขนาดนี้เนี่ย
อืม อืม
ก็มีหรือบางคนก็มีเหตุผลจริงๆแหละคือทำไมรักกันแล้วดูเขาไม่ค่อยดูแลเลยความรักมาบั่นทอนได้นะคะรักแล้วรักเลยไม่มีในโลกเวลาที่รักกันถึงต้องค่อยๆหมั่นเติมความใส่ใจให้กันและกันเมื่อครั้งหนึ่งค่ะพี่ต่อยไตรภพมาเป็นแขกใน Club Friday Show และพี่ต่อยพูดอันนึงเปรียบเทียบชัดเจนมากอย่าคิดว่าความรักมันเป็นดวงไฟมหัศจรรย์ที่จุดแล้วแล้วมันติดเลย
ค่ะ อืม
ไม่จริงเราจะต้องคอยหมั่นเติมเชื้อไฟบางทีความรักของคนสองคนเดินหน้าต่อไป
ค่ะ
อยู่ๆมันก็นิ่งเฉยๆชาๆแล้วก็ห่างหายกันไปถึงที่สุดแค่แปลกใจนิดเดียวคบกันได้แค่6เดือนเองค่ะคู่น้อง
ใช่ระยะเวลาน้อยมาก
น้อยมากหรือแปลว่าจริงๆตั้งแต่ต้นเขาเรียกว่าใช้คำว่าคนที่ใช่อะเหมือนที่หลายๆคนชอบใช้อะเราไม่ใช่คนที่ใช่ของกันและกันมาตั้งแต่ต้นหรือเปล่า
ค่ะ
มันเลยทำให้ระยะเวลาในการเดินทางไปข้างหน้า เริ่มเซ็งๆเฉยๆชาๆไม่ต้องไปหาสาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรแต่อย่างน้อยถามตัวเองดีกว่าว่าถ้ารู้สึกแบบนี้เราจะทำยังไงต่อดีแต่ถ้าถามว่าพี่มีวิธีในการที่ทำให้ความรักของหนูกลับมาไหมไม่ได้อยู่ที่พี่อ้อยพี่ฉอดค่ะอยู่ที่อีกคนหนึ่งเขาจะสามารถทำให้หนูรักได้มากเท่าเดิมไหมเขาดูแลหนูยังไงหนูดูแลเขายังไงเป็นเรื่องของคนสองคนที่ต้องช่วยกันปรุงช่วยกันแต่งแล้วก็เติมเชื้อไฟอย่างที่ว่าให้ความรักมันดูงอกงามมากขึ้น
ค่ะคือระยะเวลา6เดือนมันน้อยมากจริงๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าคำว่าช่วงแรกๆของน้องน่าจะประมาณสัก3เดือนแรกเนาะเขาดีทุกอย่างน้องขา3เดือนส่วนใหญ่ใครๆก็ดีเนาะมันเป็นช่วงโพรโมชันไงแล้วไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม3เดือนนั้นมันดีจังเลย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
แต่พอเริ่ม3เดือนปุ๊บเขาไปทำงานต่างจังหวัดเอาแล้วคราวนี้ทะเลาะกันแปลว่าอะไรคะอย่าโทษความห่างไกล
ค่ะ
แต่ความห่างไกลมันอาจทำให้เรารู้ใจมากขึ้นว่าเราไม่ได้รักกันมากพอหรือเปล่ามันถึงได้ทะเลาะกันขนาดนี้บางคนนะน้องยิ่งไกลกันยิ่งรักกันมากก็มีแต่น้องดันเป็นพวกเป็นคู่ที่ไกลกันแล้วทะเลาะกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าทะเลาะกันถึงขั้นเลิกกันเลย แล้วย้อนกลับมาใหม่เอ๊ะทำไมมันไม่เหมือนไอ้3เดือนแรกเลยคะพี่
<chuckles>
ไม่มีทางเหมือนค่ะ3เดือนนั้นมันผ่านไปแล้วเนาะ
ค่ะ ใช่ ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นทำใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนแต่อันนึงนะไม่รักก็บอกอย่าไปหลอกว่ารัก
ใช่ค่ะ
ค่ะอย่าไปดึงให้ทุกอย่างมันดูยื้อๆๆๆไปมันเป็นความเจ็บปวดนะบางทีคบกันเป็นปีแล้วก็เพิ่งมาบอกทีหลังว่าจริงๆฉันหมดรักเธอตั้งแต่3เดือนแรกแล้วว่า
อืม
โหแล้วจะตัดโอกาสซึ่งกันและกันทำไม
ค่ะพอกลับมาครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมเนี่ยเหมือนเขารักเขาน้อยลงนั่นแหละคือความจริง
ค่ะ
ที่น้องจะต้องคิดต่อไปว่าไม่ต้องไปหาว่าเพราะอะไร
ค่ะ
แต่ความจริงก็คือมันเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้เรายังอยากไปต่อไหมถ้าไปต่อจะต้องทำยังไงหรือจะหยุดแค่นี้อันนั้นคือเรื่องของการคิดและตัดสินใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ นะน้องเนยค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดคะความรักของหนูมันมีอยู่ว่าแฟนของหนูที่เพิ่งคบกันได้จะ2เดือนอันนี้น้อยลงไปอีก
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ก่อนที่จะเขามาคบกับหนูเนี่ยเขาคบกับแฟนเก่าได้3ปีช่วงที่เราคบกันแรกๆก็จะมีแฟนเก่าของเขามายุ่งวุ่นวายกับเราค่ะแต่หนูไม่ได้คิดอะไร พอช่วงนี้เขาเปลี่ยนไปค่ะโทรศัพท์ของเขาก็ไม่ให้เราจับเขาเคยเอา Facebook หนูไปลบเพื่อนของแฟนเก่าของเขาออกแล้วคือตอนนี้เขาไม่ชัดเจนเลยรูปคู่ก็ลบหน้าโปรไฟล์ก็บอกว่าโสดแต่เขาก็ยังมาหาหนูอยู่เรื่อยๆนะคะหนูเนี่ยชัดเจนตลอดนะว่าหนูมีเขาหนูถามเขาว่ายังรักหนูไหมเขาก็บอกว่ารักแล้วหนูขอให้เขาชัดเจนกับหนู เขาบอกว่าที่ไปรับไปส่งมาหาเรื่อยๆเนี่ยยังไม่ชัดเจนอีกหรอหนูควรทำยังไงดีคะ
<chuckles>
นะคะหนูเคยถามเขาไหมคะว่าทำไมต้องลบรูปคู่
อืม
คือต่อให้วันหนึ่งพี่อ้อยก็จะบอกว่าเฮ้ยเราต้องอย่าไปให้ความสำคัญอะไรกับโซเชียล
ค่ะ
แต่บางมุมก็คือต่อให้ไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรแล้วลบรูปคู่นี่คือทำไมอ่ะ
เออหรือหน้าโพรไฟล์ทำไมบอกว่าโสด
มันก็มีเหตุต้องมีเหตุผล
ตกลงแล้วมันมีเจตนาอะไรเหรอที่อยู่ๆต้องไปทำแบบนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะไม่ว่าจะเป็นเหตุผลเรื่องของแฟนเก่าหรือคนมาใหม่ก็ตาม คือตอนนี้พี่อ้อยว่าปัญหาไม่ได้เกี่ยวกับว่าเฮ้ยแฟนเก่าเขาหรือเปล่าคะไม่รู้สิจะเป็นแฟนเก่าหรือเป็นคนใหม่ที่แปลกคือทำไมต้องซ่อนหนูเอาไว้อะแล้วเขาบอกว่ายังไม่ชัดเจนอีกเหรอมารับมาส่งก็นี่ไงก็เลยถามไงว่าลบรูปคู่ทำไมล่ะคืออยากรู้เฉยๆนะคะน้องเนยบางทีนะบางเรื่องก่อนจะถามเตรียมใจกับคำตอบไว้ก่อนก็ยังดีแต่อย่างน้อยในคำตอบนั้นน่าจะพอให้เราได้เห็นภาพบางอย่างว่าเขารู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์
<chuckles> เออ ค่ะ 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 ความชัดเจนมันก็มีหลายอย่างนะน้อง
ค่ะ
การชัดเจนระหว่างกัน ระหว่างเรา 2 คน อันนี้เป็นแบบหนึ่ง กับความชัดเจนในส่วนรวมในสังคมมันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
เนาะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้แค่ว่า อะ ฉันชัดเจนกับเธอไง ชัดเจนกับเธอ 2 คน
<chuckles>
แต่กับคนอื่นฉันปิดนะ มันก็ไม่ได้แปลว่าชัดเจนไงนะคะ
ค่ะ
ตั้งสติดีๆค่ะ แล้วคุยกันดีๆ เพราะว่าพี่ก็ได้กลิ่นไม่ค่อยดีเท่าไร
คือมันรู้สึกได้นะคะ
สำหรับความสัมพันธ์อันนี้เนาะ มันพอจะรู้สึกได้เนาะ
ค่ะ
ถึงความจริงใจที่มีต่อกันเนาะ
ค่ะนะคะสื่อสารกันดีๆแล้วไม่ใช่ว่าพอเขาตอบแบบนี้ปั๊บหนูก็เลยเงียบค่ะ
อืม
<chuckles> เขาไปรับไปส่งเรื่อยๆแล้วไงอะไรเงี้ย
หนูมีสิทธิ์ถาม หนูมีสิทธิ์ที่จะแบบโต้แย้งได้นะคะแต่ก็อีกนั่นแหละเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็เพิ่งคบกัน 2 เดือน
ระยะมันสั้น
ใช่ บางที คือพอระยะเวลามันสั้นน่ะค่ะ มันก็เลยทำให้เรามักจะมองเห็นภาพง่ายว่า คือคนบางคนก็ระยะเวลาสั้นแต่รักกันมากก็มีนะ
ค่ะ
แต่พอระยะเวลาสั้นแล้วเห็นปัญหาอะไรบางอย่าง มันก็ทำให้เราคิดได้เหมือนกันว่า โอ้โฮ เวลาแค่นี้ยังมีปัญหาเยอะขนาดนี้
ค่ะ
แล้วถ้าอยู่กันไปยาวๆจะเป็นยังไงนี่
คือแล้วส่วนใหญ่เห็นผู้ชายหลายๆคนนะคะยิ่งคบกันระยะสั้นๆน่ะยิ่งอยากบอก ฉันเป็นแฟนกับคนนี้นะ
ใช่ อยากจะอวด อยากจะโชว์
ใช่ค่ะเพื่อที่จะไม่ให้คนอื่นมาทับที่ใช่ป่ะคะแต่อันนี้เลยแปลกไงเอ้าอยู่ๆบอกว่าโสดเอ้าอยู่ๆเอาเราออกไปจากภาพคู่ เนยลองคุยดูได้นะคะแล้วต้องยอมรับกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างน้อยถ้าพูดตรงๆนะเจ็บก็ไม่เจ็บมากเพราะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะน้องวันวิภาค่ะพักหลังๆแฟนหนูเริ่มแปลกๆดูเหมือนเขาจะไม่ได้รักเราเหมือนเมื่อก่อน
อืม
เขารู้สึกเฉยๆเวลาห่างกันแชทคุยกันได้ไม่ถึง3คำค่ะแต่เขาตอบแชทคนอื่นได้อ้าวและมีเพื่อนของแฟนหนูที่เคยชอบแฟนหนูสมัยเรียนทักมาคุยกันทุกวันแต่เขาบอกไม่มีอะไร แต่การคุยของเขาไม่เหมือนเพื่อนเลยค่ะหนูควรทำยังไงดีคะพี่รักเขามากถ้าจะให้หนูเลิกตอนนี้หนูเลิกไม่ได้จริงๆ
เออ พี่มาตายกับคำสุดท้ายของน้องวันวิภานี่แหละ
ค่ะ
พอบอกว่าหนูรักเขามากแล้วหนูเลิกไม่ได้จริงๆเนี่ย มันก็ทำอะไรต่อไปไม่ได้จริงๆนะคะ นั่นหมายความว่าหนูก็ต้องยอมทนให้เขาเป็นแบบนี้หรอก
ค่ะ ต่อให้หนูบอกว่าเฮ้ยเลิกตอนนี้หนูเลิกไม่ได้
ค่ะ
แต่ถ้าอีกฝ่ายอยากเลิกหนูจะทำอะไรได้ล่ะคะ
อืม
ใช่ป่ะคะความรักเป็นเรื่องของคนสองคนหนูตัดสินใจเดินต่อแต่เขาบอกว่าเฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว หนูก็ต้องเดินหน้าไปคนเดียวอะเพราะฉะนั้นวันนี้ต่อให้หนูไม่ตอบหนูก็ได้ว่าหนูอาจจะต้องเลิกนะเพราะหนูบอกว่าหนูเลิกไม่ได้เพราะฉะนั้นให้อีกฝ่ายตัดสินใจด้วยน่ะหนูก็ต้องดูความแปลกๆของเขาไปเรื่อยๆเพราะพี่ว่าแปลกไหมแปลกจริงๆแหละคุยแชทกันไม่ถึง3คำแต่คุยกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนของแฟนหนูเนี่ยคุยกันยาวเชียว
อืม ใช่ เออ คนเป็นแฟนกันก็อยากจะคุยกันเป็นเรื่องปกตินะเออ
ใช่ค่ะเนาะ การสื่อสารมันคือการแสดงออกซึ่งความใส่ใจ บางคนบอกว่าไม่มีเวลาไม่คุยนะ เดี๋ยวค่ะ ถ้าเราใส่ใจอะไรเรามักมีเวลาให้สิ่งนั้นเสมอ ตอนนี้ดูเริ่มเห็นแล้วล่ะว่า เอ๊ะ มีความห่างเหินแฮะ พี่ว่าเผื่อใจก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องคิดไปถึงเรื่องเลิกอะค่ะ แต่ค่อยๆเผื่อใจนะว่าทำไมเวลาของเรามันน้อยลงนะ ลองเปิดใจคุยกันดีไหม มีอะไรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของเราหรือเปล่า
ค่ะ แต่พี่ก็อยากให้หนูปรับวิธีคิดของหนูด้วยเนาะ
ค่ะ
จริงๆคนเราแก้ปัญหาอะไรได้ไม่ได้มันอยู่ที่วิธีคิดอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าวิธีคิดคือหนูรักเขามากค่ะพี่ หนูเลิกเขาไม่ได้จริงๆ พอเรามีวิธีคิดแบบนี้เราไปฝังคำตอบแบบนี้เอาไว้ในสมองส่วนลึกที่สุดของเราแล้วเนี่ย
ค่ะ
แปลว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไร หนูก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เขากระทำเนาะ และอย่างที่บอกค่ะ อย่างที่พี่อ้อยว่า ถ้าเกิดหนูเลิกไม่ได้แต่เขาเลิกกับหนูได้ล่ะ ยังไงหนูก็ต้องยอมรับอยู่ดีถูกไหมคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็คงไม่สามารถจะดึงดื้อถือแบบยึดว่าฉันจะไม่เลิกกับเธอใช่ไหม ถ้าหากว่าตราบใดที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาดูเหมือนไม่ค่อยมีใจกับเราเท่าไหร่อะค่ะ
ค่ะ นะคะ
นะ
เราอยู่ได้ค่ะ ก่อนเจอเขาเราอยู่ยังไง ที่สุดแล้วเราก็แค่กลับไปอยู่ให้ได้เหมือนเดิม
นั่นคือความเป็นจริงของชีวิตที่ทุกคนต้องเจอค่ะน้อง
ค่ะ นะคะ
นะ ต่อไปน้องอลิตาค่ะ
อลิตาค่ะ
ขอคำแนะนำในการที่เราเชื่อใจแฟนอีกครั้ง ไม่ใช่ว่าเราไม่เชื่อใจนะคะ แต่ทำไมรู้สึกว่าไม่สบายใจ อาจจะเป็นเพราะเรื่องมันเพิ่งเกิด เขานอกกายไปกับเพื่อนร่วมงาน เขาอ้างว่าเขาเมาค่ะ
ค่ะ
คือบางทีเราก็ไว้ใจคนของเรา แต่ก็กลัวโอกาสที่มันจะมีในการที่เขากลับไปติดต่อกันอีก หรือบางทีเขาอาจจะแอบไปคบกันก็ได้ มันคิดมากไปหมดค่ะ แต่แฟนบอกว่าไม่ได้ยุ่งกันอีกแล้ว ไม่ได้มีอะไรกัน หรือว่าเราคิดมากเกินไปจริงๆค่ะพี่
เวลาจะเป็นคำตอบนะคะ เพียงแต่แค่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าอ้างเมาเนี่ย เขาเมาบ่อยไหมล่ะ
เออ
ไม่ใช่เมาแต่ละที
ใช่ เดี๋ยว
ก็ไปมีอีก
เมาอีกก็เป็นอีก
ใช่ค่ะ อยู่ๆไปเมาแล้วก็ได้ภรรยาโดยอุบัติเหตุ ได้สามีโดยอุบัติเหตุอย่างเงี้ย
ถ้าคนเราเมาจนควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วก็ไปคว้าใครสักคนหนึ่ง
ค่ะ
มามีอะไรกันในทุกครั้งที่เมาเนี่ย อันนี้ก็อันตรายกับชีวิตน้องนะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นการคิดมาก พี่ก็รู้แหละว่าบางเรื่องมันก็ยากที่จะไม่คิด แต่ถ้าน้องตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อ น้องต้องให้เวลาทั้งเขาและเรา ให้เวลาเขาว่าเขาจะสามารถทำร้ายจิตใจเราได้อีกหรือเปล่า ให้เวลาตัวเองว่าน้องจะสามารถค่อยๆเลือนความรู้สึกเจ็บปวดในครั้งก่อนได้เมื่อไหร่นะคะ
ค่ะ
เหมือนกับหลายๆครั้งที่เรามักจะตอบปัญหากันบางทีนะ ตัดจบไปเลยเจ็บทีเดียว กับประเภทที่แบบพี่ทำยังไงคะ ระแวงจังเลยค่ะ คิดมากจังเลยค่ะ
ทรมานไปอีก
นะ มันก็เป็นเหมือนกับเหมือนเป็นระเบิดเวลา
ค่ะ
วันนี้ถ้าน้องตัดสินใจเลือกจะเดินหน้า ลองให้โอกาสเขาและให้โอกาสตัวเราด้วย เดี๋ยวดูกันต่อไปนะคะ ว่าในที่สุดเขาจะกลับไปคุยกันอีกหรือเปล่า และเรื่องแบบนี้นะ ในยุคนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงหรอก ไม่ต้องไปตามหาความจริง เดี๋ยววันหนึ่งความจริงจะตามหาน้องเจอจริงๆค่ะ
ค่ะ แต่มันเป็นเรื่องของใจใจอะน้องเอาจริงๆนะ ถ้าคนเราคิดว่าแบบ เอาจะลองให้โอกาสอีกสักทีนึง มันก็เหมือนต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงกันแหละพี่ไม่ได้แนะนำให้ใครแบบว่าพอเวลาเจอปัญหาแบบนี้แล้วแบบว่า
ค่ะ
เออ แล้วก็ลืมได้ทำใจได้
ค่ะ
แล้วก็กลับมาแบบเหมือนเดิมเป๊ะเลย พี่ว่าอันนั้นอันตรายกว่า สิ่งที่มันจะต้องตามมาก็คือ ความไม่ไว้วางใจ ความหวาดระแวง
ค่ะ
ความใดๆก็ตามแต่ ซึ่งอันนั้นเป็นธรรมชาติอะค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ เพียงแต่ว่าต้องไม่เอาสิ่งเหล่านั้นมา แล้วก็มาบั่นทอนความรักที่เราตั้งใจจะให้โอกาสนะเสี่ยงเป็นเสี่ยงกัน
ค่ะ
ใจเป็นใจ เอาลอง เอาเธอ โอเค เธอใช่ไหม ฉันแมนแมน ให้โอกาสเธอ
ค่ะ
กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ฉันจะทำเหมือนเดิมเป๊ะเลย ฉันจะรักเธอดูแลเธอทำทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ถ้าเธอนอกใจฉันอีก จบจ้า จบเลยคราวนี้
ค่ะ
มั่นใจได้ละว่ายังไงก็ตามแต่การให้โอกาสของเราไม่มีค่าสำหรับเขาละ
นะคะเสี่ยงเป็นเสี่ยงกัน
ค่ะ
นะคะน้องดวงฤทัยค่ะหนูไปคบกับแฟนคนหนึ่งได้5เดือนเรารู้จักกันในสถานที่บันเทิงเขาบอกเราว่าเขาไม่มีใครชวนเราไปห้องเขาแรกๆหนูก็ปฏิเสธเขาจนเขามาหาเรื่อยๆมาหาบ่อยๆและเราก็คุยกันทุกวันจนตกลงคบกันเขาก็ปกติทุกอย่างแต่ทุกวันหยุดเขาจะชอบขอหนูไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัดหนูก็ให้ไปตลอดเพราะเชื่อใจ จนมาจับได้ว่าเขายังติดต่อกับแฟนเก่าเขาและแอบไปหากันทุกวันหยุดเขาโกหกหนูมาตลอดค่ะพอหนูถามเขาก็บอกว่าเป็นเพื่อนกันไม่มีอะไรกันแล้วแต่เขาก็เปลี่ยนไปเลยนะคะไปหากันอยู่เหมือนเดิมทั้งที่ตอนนี้เขาก็อยู่กับหนู หนูควรจบความสัมพันธ์แบบนี้ยังไงคะ
อืม
แหมถ้าหนูคิดจะจบจริงอ่ะมันไม่มีวิธีหรอกค่ะ
เออมันใช่มันไม่มีว่าจบยังไงหรอกนะคะจบก็คือจบอะค่ะแต่จริงๆแล้วน่าจะเป็นว่าน้องก็ยังจบไม่ได้เปล่าน้องถึงได้มาตั้งคำถามกับพวกพี่
ค่ะ ที่สำคัญการเริ่มต้นของหนูเนี่ย1คบกันได้สั้นค่ะ5เดือน
<clears throat> อืม
รู้จักกันในสถานที่บันเทิง
ค่ะ
และคบกันแรกๆชวนไปห้องเขาแล้ว คือทุกอย่างมันดูเหมือนกับรวดเร็วฉับไวไปหมด แรกๆปฏิเสธเขาแต่ที่สุดแล้วก็ได้มาเจอกันเรื่อยๆมาหาบ่อยๆมันเลยไม่ค่อยแปลกใจไงคะว่าเรารู้จักเขาน้อยมากนะเพราะฉะนั้นวันที่เขาบอกไปเยี่ยมญาติไปเยี่ยมญาติญาติของเขาก็คือแฟนเก่าอะตอนนี้นะคะถามตัวเองรักกันมากพอไหมที่จะเดินหน้าต่อแต่ต้องอยู่ในเงื่อนไขนะคะว่าถ้ารักกันจริง
ค่ะ
ก็ต้องแบบว่าแสดงความจริงใจอะโดยที่ไม่ใช่แบบไปหาคนนั้นทีมาหาคนนี้ที แล้วก็บอกว่าเฮ้ยเธอไม่มีอะไรจริงๆคือตอนนี้เขาทำลายความไว้วางใจไปหมดแล้วอะเพราะเขาโกหกอะ
ค่ะ แต่วิธีการของเขาที่เท่าที่ฟังน้องบอกมาก็คือแล้วเขาก็เปลี่ยนไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือแบบตอนนี้ก็คือเขาก็ยังไปหากับคนคนนั้นอยู่เหมือนเดิมแหละ
ค่ะ
เนี่ยมันก็มองเห็นเหมือนกันเนาะว่าอันนี้หนึ่งเขาหลอกเรามาตั้งแต่ต้น ถูกเปล่าโกหกว่าเลิกไปแล้วแต่จริงๆแล้วก็ไปหากันไปหาญาติแต่ความจริงไปหาผู้หญิงอื่น
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วพอจับได้เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเพื่อนกันเพื่อนกันเออแต่เขาก็ยังไปหากันอยู่ สิ่งที่น้องเล่ามาทั้งหมดอะค่ะพี่อยากให้น้องดวงฤทัยลองอ่านทบทวนอีกทีสิเราจะเห็นความไม่จริงใจเต็มไปหมดเลยของคนคนนี้
ค่ะ
เนาะทั้งไม่จริงใจและไม่รับผิดชอบด้วยเพราะวันนี้น้องบอกเองว่าเขาเปลี่ยนไปแล้ว
ค่ะ
งั้นทุกอย่างมันเป็นสัญญาณอันตรายหมดเลยเพียงแต่ว่าน้องดวงฤทัยต้องมองให้เห็นนะคะแล้วถ้าถามว่าควรจะจบความสัมพันธ์แบบนี้ ไหม พี่ว่ามันก็น่าจะไปต่อยากแล้วแหละ
ใช่ค่ะ
แต่ถามว่าจบยังไง อันนี้พี่ตอบไม่ได้จริงๆ เพราะว่า
ค่ะ
น้องต้องเป็นคนที่รู้เองว่าน้องจะต้องจบมันยังไงอะค่ะ
อืม
แต่ถ้าคิดว่ามันจะจบนะ มันก็คือจบอะ
ค่ะวิธีไหนก็ได้
ป่ะ ใช่วิธีไหนก็ได้ถ้าน้องมั่นใจว่าจบ
ค่ะ
แต่ตอนนี้หลายๆคนนะคะที่เป็นแบบนี้ก็มักจะจบไม่จริงอะคืออยากจบนะ
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วก็ยังใจอ่อนอยู่ ซึ่งอันนั้นน่ะ ร้อยพี่ฉอดร้อยพี่อ้อย ก็ดึงกันไว้ไม่อยู่จริงๆเนาะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมนะหนูพูดว่าเขาโกหกหนูมาตลอด
อืม
คบกันมาได้แค่5เดือนก็ตั้งหน้าตั้งตาโกหกแล้วว่าคือในความโกหกนั้นนอกเหนือจากความไม่จริงใจมันแฝงความดูถูกไว้ด้วยในนั้นว่าโอ๊ยผู้หญิงหลอกง่ายเอ้ยพูดอย่างนี้ไปเหอะเขาเชื่อ
ค่ะ
พี่รู้สึกว่าการอยู่กับผู้ชายแบบเนี้ยที่ดูถูกเราว่าเราเป็นคนโง่ที่หลอกง่ายน้องคิดว่าจะรักคนคนนี้ได้จริงๆหรือนะคะนะลองคิดดูคิดว่าเจ้าของคำถามคงจะได้ฟังพอดแคสต์ในวันนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
คำถามน้องเอ็มค่ะผมแต่งงานอยู่กินกับภรรยามา11ปีมีลูก1คนอายุ7ขวบ
อืม ค่ะ
ชีวิตตอนที่รักกันใหม่ๆอะไรก็ดูดี <laughs> วันนี้เริ่มต้นเจอประโยคนี้บ่อยมาก
ค่ะ
ผมป่วยมีโรคประจำตัวมาตั้งแต่เกิดภรรยาก็ดูแลผมดีวันเวลาผ่านไปเธอค่อยๆเปลี่ยนไปกับวันเวลาจากเพื่อนที่ไม่เคยเจอกัน 5-6 ปีกลับมาเจอกันบ่อยขึ้นจากคนที่ไม่เคยเที่ยวกลางคืนก็ออกไปอาทิตย์ละวันโทรศัพท์ไม่เคยห่างตัวคุยและไลน์ไม่ให้ใครดูโทรศัพท์แม้กระทั่งลูกเข้าห้องน้ำยังเอาไปด้วยวันไหนขอดูก็เกิดปัญหาบอกว่าผมไม่ไว้ใจเขาเขายังบอกผมอีกว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ วันหนึ่งเธอลืมล็อกเอาท์ Facebook ใน iPad ผมถึงรู้ว่าเธอกำลังคุยกับชายคนอื่นอยู่ ทุกวันนี้อยู่อย่างไม่มีความสุขเลยทำยังไงดีครับ
อืม เออพี่ว่าสมัยนี้เนาะผู้หญิงก็มีโอกาสนอกใจได้มากพอๆกับผู้ชายเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
สมัยก่อนเรามักจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้นกับแบบผู้ชายเป็นฝ่ายกระทำเนาะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว
ค่ะ
เอาจริงๆนะคะคุยกันตรงๆดีไหมอะ พี่ว่ามัน <tsk> ถ้าน้องบอกว่าอยู่อย่างไม่มีความสุขเลยแล้วมันจะอยู่แบบนี้ไปตลอดพี่เดาว่า
อืม
น้องเอ็มคงแบบทำเงียบๆทำเหมือนไม่รู้
ค่ะ
แล้วก็อยู่ไปแต่ว่าตัวเองก็ไม่มีความสุขซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่าจุดจบของเรื่องนี้มันจะไปจบลงที่ตรงไหนเพราะว่าเขาคงทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วเราก็คงไม่มีความสุขไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
ที่สำคัญลูกก็โตขึ้นทุกวันน่ะค่ะ
ค่ะ
ลูกก็คงจะแบบอยู่ในสภาพของครอบครัวพ่อแม่ที่ไม่มีความสุขแบบนี้ไปด้วย
อืม
งั้นหนทางเดียวที่จะ หาวิธีแก้ก็คือต้องคุยกันเพราะว่าปัญหาแบบนี้เป็นปัญหาของคนสองคนน่ะ
ค่ะ
แก้คนเดียวไม่ได้อะต่อให้เราทำดีแทบตายแต่เขานอกใจอะความดีของเราก็อาจจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหา
ค่ะ
งั้นมันก็เลยต้องมาจับเข่าคุยกันไหมว่าเฮ้ยเรารู้นะว่าเธอทำอะไรอยู่
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นอันตรายกับชีวิตคู่ของเราเธอคิดยังไงอยู่เหรอมีปัญหาอะไร
ค่ะ
เราอยากจะแบบแก้ไขปรับปรุงกันยังไงเราจะทำยังไงกันดีแล้วลูกก็มีลูกก็โตแล้วด้วยคุยกันอย่างแมนๆคุยกันอย่างคนโตๆแล้ว
ค่ะ ค่ะ
หาวิธีแก้ไขร่วมกันอันหนึ่งที่พี่มักจะพูดเสมอคือเวลาที่เราตั้งคำถามไปอะค่ะแล้วเขาตอบกลับมา
ค่ะ
คำตอบของเขามันจะทำให้รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่
อืม
แล้วมันจะดูออกว่ามันแก้ได้หรือแก้ไม่ได้อะพี่อ้อย
ค่ะใช่เลย
ความตั้งใจในการที่เขาอยากจะร่วมกันจับมือแก้ปัญหากับเรามันคืออะไร
ค่ะนะแต่เตรียมใจเลยนะคะสิ่งหนึ่งที่เธอน่าจะทำคือทำเป็นโมโห
อืม
แล้วก็โทษใหญ่เลยว่า
ค่ะ
ถ้าไม่เชื่อใจกันน่ะก็อยู่ด้วยกันไม่ได้อันนี้คือปกติ
ค่ะ
น้องเอมคงต้องแบบ
ตั้งสติดีๆบอกไม่ได้ไม่เชื่อใจ
ตั้งสติดีๆ และคุยดีๆ
เออ แต่วันนี้มันสิ่งที่มันทำมันเห็นอยู่
ค่ะ ค่ะ
มันมีเรื่องเหล่านี้อยู่นะ
ค่ะ แล้วก็ต้องแอบเผื่อใจไว้นะคะว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งอาจจะเดินหน้าต่อไปด้วยกันไม่ได้
ค่ะ
เราจะดูแลชีวิตของเราเองยังไงนะคะคือเงี้ยดูละครวันทองสองใจแล้วถูกประหารนะคะ
อืม
ยุคนี้นะถ้าคนสองใจถูกประหารนะศพเกลื่อนเลยแหละ
เออ ตายเต็มเลย <chuckles> ค่ะ
<chuckles> ตายเต็มเลยค่ะเยอะมากจริงๆใช่ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดคือเรามีลูกนะคะแล้วลูก 7 ขวบนี่น้องก็โตแล้วเนาะ
ค่ะ
โตพอที่จะรู้เข้าใจอะไรแบบ คือเด็กสมัยนี้โตไวด้วยอะนะ
ใช
สังค่มโลกสมัยนี้มันทำให้เด็กโตเร็ว เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราอาจจะต้องคุยกัน 2 คนโดยที่ต้องคำนึงถึงเรื่องของลูกด้วยนะ
ค่ะ
สมมุติว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เราจะต้องทำยังไงกับลูก คือ
ค่ะ
ความเป็นสามีภรรยาเลิกกันแล้วก็แล้วกันก็จบกันไป เป็นคนอื่นกันไป แต่ความเป็นพ่อแม่ที่มีกับลูกนั้น มันต้องเป็นไปตลอดชีวิต
อือฮึ
แต่ก็มีนะคะหลายๆคู่เนาะ ก็เขาก็มีการบริหารจัดการกันแหละ ในความเป็นสามีภรรยาที่เลิกกันไป แต่ว่าทั้งคู่ก็ยังเป็นพ่อเป็นแม่ให้กับลูกอยู่
ค่ะนะคะ
นะคะ ก็มันก็มีหลายๆวิธีให้เราเห็นเนาะ แต่ก่อนอื่นก็คือสเต็ปแรกก่อนค่ะ ต้องหาวิธีลองคุยกันดูก่อน
ค่ะ
นะ
ค่ะน้องแพน
ค่ะ
ส่งคำถามมาบอกว่าหนูอะคบกันมา5ปีแล้วกับแฟนตอนแรกๆเขาดีมากอีกแล้วค่ะ <laughs> แรกๆอะไรดีหมดเลยค่ะ
เออ ทุกคนดีหมด
พอถึงช่วงหนึ่งเขาไปเป็นทหารค่ะพี่ทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยเขานอกใจหนูแอบไปหาคนอื่นพาผู้หญิงมาที่ห้องเวลาว่างจากการฝึกก็พาผู้หญิงไปมีอะไรกันพอหนูจับได้เราก็คบๆเลิกๆแต่หนูก็หวังว่าสักวันเขาจะกลับมาเป็นคนเดิมซึ่งตอนนี้หนูดันท้องแต่เขาก็ไม่สนใจหนูสักนิดยังทำตัวเปลี่ยนไปและเหินห่างออกไปเรื่อยๆทั้งนี้หนูพยายามควบคุมตัวเองให้เป็นคนรักที่ดีเหมือนเดิมนะคะหนูควรทำยังไงคะพี่ควรปล่อยเขาไปดีไหม
นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่พี่พูดตะกี้นี้เนาะว่าความรักความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องคนสองคน
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะทำดีขนาดไหน แต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งอะจิตใจเขาเปลี่ยนไปแล้ว หรือเขาไปมีคนอื่นแล้วเนี่ย ไอ้ความดีสิ่งดีที่เราทำนั้น
ค่ะ
ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปฉุดรั้งเขาเอาไว้ได้เนาะ
อืม
ค่ะ มาถึงตรงนี้เขานอกใจ เขามีคนอื่น
ค่ะ
สิ่งที่หนูหวังก็คือสักวันเขาจะกลับมาเป็นคนเดิม ซึ่งพี่ไม่แน่ใจว่าหนูเอาอะไรมาหวังอะเนาะ สำหรับคนที่มันเปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็นอกใจตลอดเวลาขนาดนี้เนี่ย บางทีความหวังกับความหลอกตัวเองมันอาจจะเป็นแบบเส้นบางๆอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
พี่รู้สึกว่าน้องแพนกำลังแอบมีความหลอกตัวเองอยู่ ไม่เป็นไรทนๆไปอะ
อืม
เดี๋ยวเขาคงหาย
วันหนึ่งเขาจะต้องมีอะไรเข้าฝันแน่ๆแล้วกลับมาเป็นคนเดิม
ใช่เขาไม่ได้เป็นไข้หวัดนะลูกที่แบบวันๆหนึ่งเดี๋ยวเขากินยาแล้วเขาก็จะหายได้นะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือหนูปล่อยให้ตัวเองท้อง
ค่ะ อืม
เนอะ พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหนูคิดอะไรอยู่หรือเปล่าในตอนก่อนหน้านั้น คือเวลาที่มันมีสัญญาณอันตรายอันนี้พี่ฝากเตือนน้องผู้หญิงทุกคนแล้วกันมันมีสัญญาณอันตรายของสามีเราอะค่ะ
ค่ะ
แต่เราก็ยังแบบเอ้ยปล่อยให้ตัวเองท้องบางคนตั้งใจ
อืม
เพราะหวังว่ามีลูกแล้วเนี่ยสามีจะได้กลับมาแบบดูแลรับผิดชอบ
ค่ะ
มารักเราเหมือนเดิมพี่เห็นเปอร์เซ็นต์น้อยมากจริงๆนะที่จะเป็นแบบนั้น
ใช่ค่ะ
หรือบางคนไม่ได้ตั้งใจแต่ไม่ได้สนใจคือก็ไม่เป็นไร แต่สิ่งที่เรากำลังทำคือเรากำลังสร้างชีวิตกับชีวิตหนึ่งขึ้นมา
ค่ะ
ในครอบครัวที่ดูมีสัญญาณอันตรายอยู่อะ ดูมีความไม่มั่นคงปลอดภัยอยู่งั้นพี่อยากจะบอกกับน้องทุกผู้หญิงทุกคนว่าวันนี้นะคะวิทยาศาสตร์มันแบบทันสมัยมากเนาะเราแทบจะแบบควบคุมอะไรได้หมด
เทคนิคคุมกำเนิดทั้งหลายค่ะ
ใช่เราไม่ควรปล่อยให้เกิดชีวิตหนึ่งขึ้นมาโดยที่อยู่ในสถานการณ์ที่แม้แต่ตัวเราเองยังรับผิดชอบตัวเองไม่ได้อะ
ค่ะ
คือวันนี้สามีนอกใจมีคนอื่นเรายังรับผิดชอบตรงนี้ไม่ได้เลยเราดันไปสร้างชีวิตลูกขึ้นมาอีกคนหนึ่งเพื่อให้เขามาอยู่ในครอบครัวที่ยังไม่มีความมั่นคงปลอดภัยเลย
อืม ค่ะ
พี่รู้สึกว่าการที่คนเราจะมีลูกค่ะชีวิตครอบครัวมันต้องอย่างน้อยต้องมั่นใจอะเนาะมีความมั่นคงปลอดภัยประมาณนึงคือมันไม่ได้หมายความว่ามันจะการันตีอะไรได้แต่อย่างน้อยที่สุดเราต้องมีความมั่นใจถึงประมาณนึงเนาะไม่งั้นเราก็ไม่ควรจะมีเด็กคนหนึ่งขึ้นมาแล้วให้เขามาต้องมารับผิดชอบกับชีวิตที่ไม่มีความสุขของพ่อกับแม่หรือปัญหาใดๆที่มันจะเกิดขึ้นตามมา
อืม ค่ะ มีบางคนชอบคิดว่ามีลูกเหมือนเป็นตัวประกันน่ะค่ะ
ค่ะ
คำว่ามีลูกเมื่อพร้อมไม่ได้แปลว่าพร้อมทางเรื่องของทรัพย์สมบัติอย่างเดียวนะคะแต่ทำครอบครัวให้อบอุ่นพร้อมพอจะต้อนรับสมาชิกใหม่หรือยัง
ค่ะ
เห็นมาเยอะเลยค่ะบางคนมีชีวิตบริสุทธิ์ขึ้นมามานั่งร้องไห้เป็นเพื่อนแม่อย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอถึงวันหนึ่งนะตัวเราเองเศร้าไม่เท่าไรพอเห็นลูกเศร้าหนักเข้าไปอีกเรายิ่งรู้สึกแบบโอ๊ยทำไมทุกข์ทรมานขนาดนี้แล้วหลายคนจะเริ่มปักหลักอดทนเพื่อลูกแล้ว
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วคือเพื่อตัวของเราเองนะคะน้องถามคำถามว่าหนูควรปล่อยเขาไปดีไหมแพนต่อให้แพนไม่ปล่อยใช่ว่าเขาจะไม่ไปเพราะตอนนี้ดูเขาไปเตลิดมากมายทีเดียว
ขนาดหนูท้องเห็นไหมเขายังไม่สนใจเลยทำตัวเหมือนเดิมเหินห่างทั้งที่หนูพยายามจะทำตัวเองให้เป็นคนรักที่ดีเห็นไหมคะแพนมันเหมือนกับตอนนี้หนูไม่ต้องปล่อยเขาก็ไปแล้วอะงั้นถ้าถามพี่ว่าตอนนี้หนูควรทำอะไรหนูควรดูแลตัวเองให้ดี
อืม ค่ะ
ดูแลสุขภาพตัวเองดูแลเพราะว่าสุขภาพหนูคือสุขภาพของลูก
ค่ะ
แล้วก็เริ่มคิดค่ะว่าถ้าชีวิตวันนี้เลวร้ายสุดสมมติว่าไม่มีเขาเรากับลูกจะดูแลกันยังไง
ค่ะ
อันนี้พี่ว่าเป็นสิ่งที่ในที่สุดนะคะเวลาที่เราปล่อยให้อะไรๆมันผ่านมาถึงตรงจุดนี้เนี่ยผู้หญิงทุกคนก็คือต้องทำแบบนี้แหละ
ค่ะ
มันไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆนะคะ
นะคือบางทีการที่คิดถึงมุมที่แย่ที่สุดเพื่อหาทางรับมือเอาไว้ก่อนเราจะได้มีสติและแข็งแกร่งพอบางทีการที่รู้สึกว่าเป็นภรรยาที่คอยจะตามแต่สามีนอกใจสามีนอกใจฉันจะต้องตามไปถึงตรงนั้นตรงนี้เนี่ยกับการที่เตรียมความพร้อมไว้เลยว่าหรือถ้าวันหนึ่งฉันต้องเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวฉันจะวางชีวิตของตัวเองยังไงนะคะเตรียมไว้ก่อนเป็นเส้นประก็ยังดี
ค่ะแทนที่จะเป็นคนรักที่ดีตอนนี้เราก็ต้องเป็นคุณแม่ที่ดี
ค่ะ
แทนนะคะ
ค่ะ
น้องนัทค่ะหนูกับแฟนคบกันมา2ปีทางบ้านหนูอยากให้เขามาขอ เห็นคบกันมาตั้งนานแล้วก็เลยบอกเขาไปเขาบอกยังไม่พร้อม คือหนูเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะคะก็ไม่เป็นไร แต่หลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนไปทำตัวห่างเหิน
อืม
ไม่ทัก Facebook มาแล้วก็ไม่โทรติดต่อมามีแต่หนูที่พยายามติดต่อเขาไปคือตอนนี้หนูไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่หนูยังรักเขาเหมือนเดิมแต่ทำไมเขาเปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้หนูเคยถามเขาว่าถ้าจะเลิกก็ให้บอกตรงๆแต่หนูไม่ได้คำตอบอะไรเลยควรทำยังไงดี
ค่ะมีคนเยอะมากแสดงความแมนโดยการบอกว่าเฮ้ยเธอถ้าจะเลิกก็บอกมาเลยตรงๆ
ค่ะ
ไม่เคยได้รับความตรงนั้นค่ะนะคะคือมันก็มีคนเห็นแก่ตัวจริงๆนะเราถึงคุยกันเสมอว่าเฮ้ยทำไมไม่กล้าบอกเลิกแต่กล้านอกใจแต่คนเห็นแก่ตัวจะรู้สึกว่าจะรีบบอกเลิกทำไมในเมื่อมีเราก็ดีและแถมยังมีอีกคนได้ด้วย
ค่ะ
นะคะมีคนแบบนั้นอยู่เยอะมาก
แต่จริงๆนะพอเราบอกว่าเฮ้ยถ้าอยากให้เลิกก็บอกตรงๆแต่เขาเงียบๆอะพี่ว่านั่นเป็นคำตอบแล้วนะ
ที่เสียงดังมากด้วยนะคะไม่งั้นเขาต้องโวยวายขึ้นมาสิว่าเฮ้ยใครจะไปเลิกกับเธอ
ใช่ เอ้ยเออทำไมล่ะทำไมคิดอย่างงี้หรืออะไรแต่นี่เขาเงียบๆน้อง
ค่ะ อืม
การเงียบคือคำตอบที่เสียงดังมากๆนะคะเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าเขาคิดอะไรอยู่นะหนูก็ไม่รู้หนูถามพี่พี่ก็ไม่รู้เพราะพี่ก็ไม่รู้จักเขา
ค่ะ ค่ะ
ต่อให้รู้จักก็ไม่รู้หรอกเราคนเรามันไม่รู้ความคิดของอีกคนหนึ่งหรอกแต่
ค่ะ
ดูจากการกระทำของเขาแล้วกันค่ะเขาเปลี่ยนไปห่างเหินไม่คุยไม่โทรอะไรก็ตามแต่เราต้องเป็นคนพยายามติดต่ออย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่แต่รู้จากการกระทำของเขาว่าวันนี้เขาไม่อยากคุยกับเราแล้ว
ค่ะ
เนาะงั้นการที่หนูบอกหนูยังรักเขาเหมือนเดิมทำไมเขาเปลี่ยนไป คนละเรื่องกันเลยนะความรักของหนูที่มีเหมือนเดิมก็คือความรักของหนู
อืม
แต่ความเปลี่ยนไปของเขาก็คือความเปลี่ยนไปของเขาเราไม่สามารถจะใช้ความรักของเราไปเปลี่ยนใจเขาได้มันเป็นคนละเรื่องกันนะคะ
ค่ะ นะคะนะวันนี้คำถามแต่ละคำถามค่ะเขาหรือเราที่เปลี่ยนไปคือไม่ว่าจะยังไงอยากให้เปลี่ยนคำว่าอยากให้เปลี่ยนคืออย่างนี้แต่ก่อนนี้เราอาจจะเป็นคนที่อ่อนแอมากๆและเรารู้สึกว่าหนูขาดเขาไม่ได้หรอกค่ะพี่คะ
ค่ะ
หนูจะอยู่ยังไงคะถ้าไม่มีเขาเพื่ออยากให้รับมือกับความเปลี่ยนแปลงโดยการที่รู้สึกว่าวันหนึ่งคนอ่อนแอก็เปลี่ยนแปลงเป็นคนเข้มแข็งได้นะวันหนึ่งที่คิดว่าอยู่ไม่ได้อาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่อยู่ได้ก็ได้นะเพราะอย่าลืมว่าก่อนเจอเขาเราอยู่ได้แม้จะเชื่อมาทั้งชีวิตนะคะว่าไม่มีไปเลยอ่ะมันเจ็บน้อยกว่าเคยมี แต่มันเลือกไม่ได้ไง เมื่อเคยมีแล้ววันนี้ไม่มีแล้วก็แค่กลับมาอยู่กับตัวของเราเองเพียงเพราะเราใช้ความจริงใจเอาไปใช้แล้วไปวางไว้ที่คนผิดคนน่ะมันก็เลยเจ็บ
ค่ะหรือแม้แต่ความสัมพันธ์ปกตินะคะเอาแบบไม่มีปัญหานะ
ค่ะ ค่ะ
สองคนอยู่ด้วยกันเวลาผ่านไปก็มีความเปลี่ยนแปลงนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่าไปคิดนะว่ารักกันหวานจ๋อยแบบนี้แล้วจะเป็นไปชั่วกาลปวสานไม่มีจริงอะนะคะเพราะฉะนั้นความเปลี่ยนแปลงของความสัมพันธ์มันเป็นไปได้ตลอดเวลาเพียงแต่ว่าความเปลี่ยนแปลงนั้นมันก็จะมีทั้งทางบวกทางลบมันก็มีทั้งแบบรักมากขึ้นก็มีรักน้อยลงก็เยอะมันก็จะแล้วแต่กันไปบางคนนะคะพออยู่กันไปนานๆความรักน้อยลงแต่เป็นเพื่อนกันมากขึ้นเขาก็อยู่กันได้ก็มี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เนาะแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ เขาจะไม่เปลี่ยนแปลงไปในมุมที่เปลี่ยนใจไปมีคนอื่นหรือนอกใจไปมีคนอื่นถ้าเจออันนั้นปุ๊บอันนี้มันเป็นความเปลี่ยนแปลงขั้นที่
ค่ะ
เราคงไปต่อกันยากนะ
นะคะนะยอมรับทุกความเปลี่ยนแปลงเพราะยังคงยืนยันเสมอว่าความรักเป็นเรื่องไม่แน่นอนที่สุดในโลกเมื่อวานรักวันนี้รักพรุ่งนี้ไม่รู้แต่ไม่ว่าเขาจะอยู่หรือไม่อยู่เราต้องอยู่ให้ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณกับหลายๆคำถามด้วยค่ะถ้าชอบฟังกันนะคะมีอีกหนึ่งรายการของพอดแคสต์ของเราด้วยคือพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวพอดแคสต์อันนั้นเนี่ยจะมีเจ้าของเรื่องมานั่งคุยกันด้วยก็จะมีรายละเอียดต่างๆนานาซึ่งเป็นรายการที่น้ำตาเยอะมากนะคะเพราะเข้าใจเลยอะบางคนอดทนมาทั้งชีวิตแต่พอได้เล่าให้ใครสักคนหนึ่งฟัง เขาก็จุกคอกับปัญหาของตัวเองเล่าให้พี่อ้อยพี่ฉอดฟังเจ้าของเรื่องก็ได้ยินเสียงของตัวเองเราจะได้เรียนรู้วิธีคิดจากความเจ็บปวดของหลายๆคนที่ได้มานั่งคุยกันนะคะเข้าไป search หากันได้ใน Apple Podcast หรือในแอป Podcast ที่มีอยู่แล้วก็ search คำว่าพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะแล้วก็จะได้เจอกันใน EP ต่อๆไปด้วยสำหรับพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์วันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ episode นี้แล้วใครมีเรื่องราวอยากจะถามพวกพี่นะคะทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ